ทรูมูฟ ห้องน้ำตันว่าห้องเหลืองทนไม่เป็นสิ่งนาไมใดไหลแรง
โอ้ลองจ้ะลองจ้ะ
น้ำเลยค่ะ
อ๋อ
ไม่เย็นนะคะ ขอแบบเย็นนะคะ น้ำก้อนกลมไม่เอาก้อนเหลี่ยมนะคะ
โอเคจ้ะ มาจ้ะ น้ำเย็นเลยทีนี้
อืม
อะไรคะ
เหี่ยวฟันอ่ะ
อุ้ยเดี๋ยวเอาแข็งเอาหน่อยเอาแข็งเอาหน่อย ออกแล้วจ้ะออกแล้วจ้ะ อีกทีนะ
อืม ตอนนี้ลิสารู้สึกว่าลิสาหิวอ่ะ
กินอะไรจ้ากินอะไร
อืมอยากกินหูฉลามอ่ะ
โอ้ตายละ โอ้
เป็นอะไรอะคะ
ไม่รู้จ้ะพี่คลื่นไส้จังเลยอะ
แพ้หูฉลามอะคะ
ยังไม่ได้กินเลยจ้ะ
หิวแล้วอ่ะ
กินอะไรจ้ากินอะไร
ลิสาหิวแล้วอะค่ะ ไม่อยากกินเลยอะค่ะ
อ่ะ มาอีกแล้ว
พี่บอกอ้วกถึงพรุ่งนี้เลยก็ได้นะคะ
อ้าว
โอ๊ยร้อนอ่ะ
มาจ้ะมาจ้ะ
ลิสาอยากได้ผ้าห่มของลิสาที่อยู่ตรงนู้นนะคะ
นวดนะ นี่นะ
คิตตี้มันกลับหัวค่ะ โอ๊ย โอ๊ย โอ๊ย
แพ้เป็นไรอ่ะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ
โอ๊ย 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 โอ๊ย
เฮ้ย แพ้เป็นไรอ่ะ
ลูกลูก
ลูกเป็นไรอ่ะ
ลูกดิ้นนะ
แล้วทำไมเจ็บเหรอ
ไม่มีแผลดีใจอ่ะ
โอ้โหดีใจร้องสลั่นบ้านเลยตกใจหมดเลย
ไม่เกดดูแพ้
เอ้าโอ้ขอโทษขอโทษขอ ขอโทษ โอ้ กินน้ำก่อนกินน้ำก่อนกินน้ำก่อน โอ้
เอ้ย
ทำไมนะ
น้ำมันไม่เย็นนะไม่กินเหรอ
น้ำไม่เย็นงั้นเดี๋ยวตากแดดแป๊บนึงแล้วกัน
ไม่กิน
เอาผลไม้เอาผลไม้เอาก่อน
โอ๊ยไม่ใช่มะม่วงนะ
อ้าวมะม่วงโอ้นี่ตั้งแต่ท้องนี่นะเปลี่ยนจากแพรวาสุดโหดกลายเป็นแพรวาขี้แยเลยนะ อ่ะ
โอ๊ยมันไม่เปรี้ยวเลยอะพี่กินอยากกินแซนด์วิชอะ
แซนด์วิชแซนด์วิชแซนด์วิชอยู่ไหนแซนด์วิชอยู่ไหนอะ
เฮ้ยลูกเด็กอีกแล้ว
ครับเดียวนะครับอ้าวโอเค แซนด์วิชไม่มีเอาไส้กรอกไปก่อนแล้วกันกินดูก่อนกินดูก่อน เอาอ้วกอีกโอ้โห
ของแซนด์วิชอะ
เอานี่หมดอีก
เอาแซนด์วิช
ทำไหมครับ
อุ้ยไม่อะไร
ไม่มีเอาชมพู่ไปก่อนแล้วกัน
โอ้ยเอาไม่ป้อนพี่กินไม่ป้อน
ครับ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  ครับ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 
นวดหน่อยมั้ยอ่ะ
กินไปด้วยครับกินด้วยครับ
โอ้ยอ่ะ นวดดีๆพี่เกดนวดไม่ดีเลย แย่งมาทำไม
ขอโทษมันเหนื่อย
ขอดื่มให้กับสมาชิกใหม่ของเรา
ตามสบายนะลูก ไปเลยจ้ะหนูลิสาเชิญค่ะลูก เชิญเลยค่ะ
คิดว่าเป็นบ้านคุณนายสุดดาวก่อนแล้วกัน
ไม่ต้องคิดบ้านจริง
ช่วงนี้ดูมีน้ำมีนวลขึ้นเลยนะเนี่ย ตามตำราเขาบอกเอาไว้ว่าถ้าแม่ดูมีน้ำมีนวลเนี่ยจะได้ลูกสาวนะ
ก็ดีสิคะแพรเนี่ยอยากได้ลูกสาวจะได้ตามอ้อนพ่อไงพี่ลิสาล่ะคะ
พี่เหรอ จริงๆแล้วยังไงก็ได้อะแต่ถ้าเป็นลูกชายแล้วอะ คงจะร่วมมือกับเขากวนประสาทพี่น่าดู
สาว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 อาหารได้หรือยังถ้าได้แล้วก็กลับมานั่งที่โต๊ะหนุ่มๆด้วยหนุ่มๆมาเชิญที่โต๊ะเชิญที่โต๊ะมาพร้อมหน้าพร้อมตากันหน่อย มาสปีดกันหน่อย
จะปิดไปเรือเหรอคะ
กาจ้ะ ในฐานะที่คุณนายดุจดาวเป็นเจ้าภาพแล้วก็เป็นว่าที่คุณย่าก็ขอเชิญกล่าวอะไรเล็กๆน้อยๆหน่อย
แม้ถูกมัดมือชก <laughs> เอาละค่ะก็นับเป็น นิมิตใหม่ดีก็แล้วกันนะคะเฮียเพราะว่า ลูกของเราก็กำลังจะเกิดหลานมาให้เราเฮียก็จะเป็นคุณปู่
ใช่
คุณย่าแต่ดิฉันก็จะดำรงความเป็นพี่
คุณน่ะเป็นคุณย่าคุณยาย
โอ๊ ยตายแล้ว
ผมเป็นคุณปู่
ไม่คิดว่าจะแก่ขนาดนี้ <laughs> ค่ะยังไงก็แล้วแต่ขอให้หลานเราเนี่ยสุขภาพแข็งแรงปราศจากโรคภัยไข้เจ็บแล้วก็รวมพวกเราด้วยทั้งหมดดีไหมคะ
ดีมากใจโย
ชัยโย ค่ะ
พูดดีมากพูดดีมากมาเอาแก้มมากระแทกกัน
เสีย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 หนีเสียเสียหนีเสียเสียหนีห้าวผู้เห่ากับกำเพย
เสื้อนี่เสื้อนี่ กันไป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  เอาละในเมื่อคุณย่าพูดไปแล้วต่อไปก็ว่าที่คุณยายพูดบ้าง
มา
นี่
ยินดีค่ะกับคุณยาย
เชิญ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 
นะแก้วนะ
นอกจากลูกๆทั้ง4คนจะต้องดูแลสุขภาพกายแล้วก็ขอให้ดูแลสุขภาพใจด้วยถ้าพ่อแม่มีความสุขลูกในท้องก็จะมีความสุขนะลูก
เอาละในเมื่อว่าที่คุณยายกล่าวจบแล้วก็ทำนี้ถึงผมบ้างแล้วขออนุญาต <coughs> กล่าวสุนทรพจน์
ป๋าผม
เป็นเรื่องเป็นราวหน่อย
ฉันจะได้เตรียมใจ
ยุยชิงอิ่วยุยกุด
โอ้ยเดี๋ยวนะป๋าครับแปลไม่ออกครับป๋า
อย่างนี้กันก็ ก่อนอื่นนะผมก็ขออวยพรขอให้ผมได้สมหวังมีคู่กับเขาบ้าง
คู่อะไรคะ
<laughs> ขอกล่าวแสดงความยินดีผมน่ะดีใจมากโดยเฉพาะวันนี้ได้มาร่วมรับประทานอาหารพร้อมหน้าทุกคนในบ้านของคุณนายดุจดาวนับจากนี้ไปก็จะไม่มีสมญานามว่าคุณนายดุจเกลืออีกต่อไปแล้ว
ตายแล้วแรง
เพราะว่าจะมีแต่สมญานามว่า คุณนายดุจนางฟ้าแทน
โอ้ยตายตายตาย โอ้ยตายแล้วแม่เขิน
นะสุดท้ายแล้วครับ มันก็น่าดีใจที่ทุกคนนี่อยู่พร้อมหน้าพร้อมตากัน ผมก็ขอภาวนาให้พิลิสาเนี่ยได้ลูกชาย แล้วก็แพรวาได้ลูกสาวด้วยนะครับ
แล้วทำไมต้องเป็นอย่างนั้นด้วยอ่ะ
เอ้า ไม่งั้นมันจะมีวุ่นนักรักข้างตลาดภาค2เหรอพี่งั้นชนหน่อยครับ
ถูกใจมากถูกใจมากเชิญเชิญเชิญ
ใจหลังดัง
โย การรับประทานอาหารได้แล้ว